ศัพท์สอนรวย สนับสนุนโดย
บริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชน
อาจารย์ในการบ้านบูมา หัวข้อสารโรแมนติกกับการพัฒนาเศรษฐกิจ หัวข้อนี้มันยากจังเลยครับพี่จอย ช่วยผมด้วยครับ
คำว่า Aromatics เป็นชื่อที่คุ้นหูมาก ๆ นะคะ สมัยนี้ แต่คุณผู้ชมทราบไหมคะว่ามันหมายความว่าอะไรค่ะ สาร Aromatics ก็คือสารที่มีส่วนประกอบอยู่ในก๊าซธรรมชาติ แล้วก็น้ำมันดิบนะคะ เราสามารถเอามาใช้ประโยชน์ได้ในการผลิตพลาสติกประเภทต่าง ๆ ค่ะ Aromatics นั้นเป็นสารประกอบในน้ำมันดิบ แล้วก็ก๊าซธรรมชาติ เป็นวัตถุดิบตั้งต้นสาย Aromatics ใช้เป็นวัตถุดิบในการผลิตพลาสติกประเภทต่างๆ ที่เรารู้จักแล้วก็ใช้กันในชีวิตประจำวันเยอะแยะไปหมด คราวนี้ก็น่าจะเอาไปทำรายงานได้แล้วนะคะ เพราะว่าสาร Aromatics นั้นมีส่วนสำคัญในการพัฒนาประเทศเป็นอย่างมากค่ะ เนื่องจากว่าเอามาใช้ในภาคอุตสาหกรรมต่างๆทำให้เรามีรายได้จากการส่งออกเพิ่มมากขึ้น หมายถึงว่าเรารวยรวยรวยยิ่งยิ่งขึ้น รับ AEC ที่กำลังจะมาถึงทุกขณะแล้วค่ะ ขอขอบคุณบริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชน ศัพท์สอนรวยและจอย Avasada สวัสดีค่ะ